สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องชีวิตกับสมาร์ทโฟน เริ่มต้นวันใหม่เด็กผู้ชายตื่นมาด้วยการเล่นโทรศัพท์แทนการล้างหน้า และเด็กได้ลงไปกินข้าวมัวแต่เล่นโทรศัพท์ไม่สนเต้คนรอบข้างแม่เลยบอกว่าลูกกินข้าวหน่อยสิ ถึงเวลาไปโรงเรียนระหว่างทางเอาแต่เล่นโทรศัพท์ไม่สน ในห้องเรียนเด็กแอบเล่นมือถือครูพูดอยู่แต่เด็กไม่ตั้งใจ เวลาพักเที่ยงเพื่อนมาชวนกินข้าวแต่กลับไม่สนใจเอา เลิกเรียนกลับมาบ้านเอาแต่เล่นโทรศัพท์ไม่สนใจงานบ้าน แบตโทรศัพท์หมดเด็กผู้ชายคนนี้ทำท่าทีร้อน เด็กผู้ชายได้เก็บโทรศัพท์ไว้และได้ออกไปหน้าบ้านเห็น แล้วได้ขอเพื่อนเล่นด้วยเพื่อนเลยบอกว่ามาสิมาเล่นกันเยอะๆ เล่นเสร็จได้นั่งคุยกับเพื่อนเรื่องการบ้านและอนาคต แล้วเด็กผู้ชายได้จับโทรศัพท์อีกครั้งแต่เขาได้ค้นคว้าข้อมูลการบ้าน ทำการบ้านเสร็จได้ออกมาเจอครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อม จัดทำโดยนางสาว Natnicha sirthale ปวช เศษสองส่วนหนึ่งแผนกวิชา